ถ้าจะถามว่าแก่นแท้ของพุทธศาสนาคืออะไร สำหรับหลายๆคนอาจจะตอบในหลายๆรูปแบบ บางคนอาจจะบอกว่าการไม่ทำความชั่วทั้งปวง การทำความดีให้ถึงพร้อมทำจิตของตนให้บริสุทธิ์นี่คือคำสอนของพุทธเจ้าทั้งหลายนี่ก็อาจจะเรียกว่าแก่นแท้ของพุทธศาสนาซึ่งมีอยู่ในพระไตรปิฎกเลย ซึ่งทรงเปล่งวาจาในวันมาฆบูชา อาจจะเรียกว่าเป็นแก่นแท้ แต่ว่าในความหมายที่ว่าไม่ทำความชั่วทั้งปวง ทำความดีให้ถึงพร้อมทำจิตของตนให้บริสุทธิ์นั้นมันหมายถึงอะไร ก็เป็นสิ่งที่น่าพิจารณา หรือบางคนอาจจะบอกว่า ความจริงแล้วแก่นแท้ของพุทธศาสนามันอยู่ที่อริยสัจ คำสอนหลักเป็นหัวใจหลักของพุทธศาสนาอะไรก็คือเรื่องของอริยสัจ อริยสัจคืออะไร การเข้าใจว่า มีทุกข์ หรือว่ารู้ทุกข์เข้าใจทุกข์ แต่ว่าเมื่อเรารู้ทุกข์ก็คือสภาพที่ทนอยู่ไม่ได้นั้น ก็คือรู้ว่ามัน เป็นทุกข์เพราะอะไร รู้สาเหตุของทุกข์สมุทัย เมื่อรู้สมุทัยก็ต้องรู้นิโรธ ต้องเข้าใจนิโรธว่าเราดับมันได้ และวิธีการดับเพราะฉะนั้นในแง่ของหลักของอริยสัจสี่มันก็จะมีอยู่สองความหมายก็คือความหมายหนึ่งเข้าใจซะก่อนเมื่อเข้าใจแล้วเข้าใจปัญหาแล้วเราจะแก้ปัญหายังไง เพราะฉะนั้นในแง่ของคำสอนพุทธศาสนาที่ออกมาเป็นแก่นแท้ในการปฏิบัติพุทธศาสนาก็คือมรรคมีองค์8แต่ว่ามรรคมีองค์8สามารถที่จะย่อเข้าไปในเรื่องของไตรสิกขาไตรสิกขาก็คือศีลสมาธิปัญญา ลองเอาทั้ง3อย่างนี้ อย่างหนึ่งก็บอกว่าไม่ทำความชั่วทั้งปวง ทำความดีให้ถึงพร้อมทำจิตของตนให้บริสุทธิ์นั่นคือแก่นแท้ของพุทธศาสนาหรือว่าในความหมายที่เรียกว่าเนี่ยศีลสมาธิปัญญาเป็นพุทธศาสนาหรืออาจจะในความหมายหนึ่งเวลาชาวพุทธจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็จะเริ่มจากการเข้าถึงสรณะก็คือพระพุทธพระธรรมเป็นพระสงฆ์เป็นสรณะ อาจจะเรียกว่านั่นก็คือแก่นแท้ของพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นอะไรคือแก่นแท้พุทธศาสนา ถ้าเราเข้าใจเป้าหมายของคำสอนเหล่านี้เราก็เข้าใจได้ชัดเจนว่าแก่นแท้พุทธศาสนาความจริงง่ายมาก อยากที่จะใช้ภาษาอังกฤษสักนิดหนึ่ง ตรงนี้ก็คือ A B C นั่นเอง A ในตรงนี้ก็คือ awareness หรือว่ารู้รู้คือพุทธะรู้ก็คือปัญญารู้ก็คือการที่เรียกว่าทำจิตของตนให้บริสุทธิ์ ในธรรมังสรณังคัจฉามิเรียกว่าธรรมก็คือ B ก็คือ balance โดยธรรมชาติทุกสิ่ง balance ด้วยอำนาจของกิเลสเราทำให้มัน unbalance หรือว่าไม่สมดุล การที่เรารักษาความสมดุลก็คือธรรมะ หรือการที่ทำสมาธิก็เรียกว่าศีลในสมาธิตรงนั้นก็คือการปรับจิตของตนให้นิ่งก็คือมัน balance หรือว่าการที่เรียกว่าทำความดีก็เมื่อจิตมัน balance ขึ้นมา มันก็จะเป็นความดีขึ้นมา นั่นก็คือข้อที่สอง สังฆังสรณังคัจฉามิก็คืออาจจะเรียกว่า C ก็คือ compassionate community หรือว่าเมื่อเราต้องอยู่กับคนอื่น เราก็ต้องอาศัยอยู่ด้วยสังคมที่เต็มไปด้วยการุณ ซึ่งนั่นก็คือหมายถึงศีล นั่นก็คือหมายถึงไม่ทำความชั่วทั้งปวง เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจในประเด็นนี้ จะเรียกว่าพุทธังสรณังคัจฉามิจะเรียกว่าอริยสัจสี่มรรคมีองค์8หรือว่า ไม่ทำความชั่วทั้งปวงทำความดีให้ถึงพร้อมทำจิตของตนให้บริสุทธิ์ มันก็คือเรื่องเดียวกันนั่นเอง แต่สำคัญที่ว่าปรับความเข้าใจเหล่านั้นเอามาเป็นเรื่องของตัวตนเราปรับมาเป็นวิถีชีวิตของเราอย่างไรต่างหาก